สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้นะเพื่อนนะ วันนี้เราเจอกับคุณ user 223737นะฮะ ม้าเทียมนะขอให้เป็นเบี้ยวคู่กลางเถอะมะ กำลังอยากที่จะเล่นกับม้าเทียมเบี้ยวคู่กลางพอดีนะพูดจัดไปนะ คืออาจจะไม่ได้เหมือนในตำราของผมกับอาจารย์บอลที่ออกร่วมกันนะ เพราะว่าอันนั้นเราเน้นเดินสีขาวใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆดูเล่มหนึ่งไปนะ เนี่ยเล่มหนึ่ง สามารถประยุกต์ใช้กันได้นะเปิดลุยไปเลยกันนะ ลุยไปเลยนะ เขาไม่อะไรเลยวะ ถ้าเขาไม่อะไรแบบนี้เราก็เอาเรือมาวางตามนี้แล้วกันนะเดี๋ยวไงสุดท้ายเขาต้องเอาโคนขึ้นมา เผื่อเม็ดเราหลุดเผื่ออะไรด้วย ม้ากินครับรออะไร ไอเดียต่อไปก็คือพยายามเปิดเบี้ยคู่ตัวนี้นะ ไล่เม็ดเหรอถือเป็นตาเดินที่ดีนี่ ถอยก่อน ผมยังรออยู่นะ รอเสียบอยู่ นี่เสียบ temple ทีหนึ่ง temple อีกหนึ่งที จากนั้นเอาโคนขึ้นถอยม้าสไลด์โคนเข้าลุย ตำแหน่งนี้ต้องระวังนะ พวกแบบเนียนๆมันเยอะ คือถ้าเป็น best move ตามหนังสือเป๊ะๆนะ เราอาจจะมีแทงขึ้นไปด้านบนได้แต่ตอนนี้คือตอนนี้ผมระแวงตัวนี้ด้วย <laughs> ระแวงม้าฟรีมอยู่เนี่ยระแวงม้าผมฟรีเนี่ย ไม่งั้นเราจะพลาดง่ายๆเลยนะเนี่ย หน้าขุนเราก็ต้องไม่โดนด้วยนะมันโหเงื่อนไขมันเยอะนะเนี่ย หนึ่งหน้าขุนต้องไม่โดนนะม้าต้องไม่ฟรีนะ เนี่ยตาเนี่ยแทงไปเสร็จเนี่ยม้าฟรีเลยนะเนี่ย เนี่ย พอเขาเปิดม้ากินไง เสร็จเลยเคยเจอหลายตาเดินแล้วหลายรอบแล้ว ยังแทงเข้าไปไม่ได้นะเขาอาจจะกินมาแล้วเราก็ลุยกันไปแบบนี้พอเป็นไปได้ ถ้าเป็นลักษณะนี้ยังไงก็ ถ้าตามความเห็นผมคิดว่ายังไงก็ต้องแทงนะ เขาจะม้ามาล้วงลึกตรงนี้ว่ะ เราก็ถอยบุกไปเต็มสูบไปเลยกันนะผมวัดใจทุกอย่างเลยนะกระดานเนี้ยก็คือว่าเขาจะบุกมากี่ตัวก็ช่างนะจะม้าจะโคนจะอะไรก็ไม่รู้จะมาสักกี่ตัวมั่วมาสักกี่จุดนะปล่อยเข้าไปเลยผมจะ รับแค่ ไม่กี่ตัวก็พอ เขาจะมาเสียบอะไรวะเนี่ย ไม่มีความหมายอะไร เดินมาทำไมงง ไม่เข้าใจ ไล่โคน ลุกทีหนึ่งขยับถอย กินกินกิน เราก็แค่ถอยตานี้น่าจะได้ไหมเนี่ย ถอยตานี้สไลด์โคนขึ้น จะได้บุกแบบเต็มที่เลยไง มาใช่ไหม เนี่ยจะได้ลุยแบบเต็มที่ ผมจะเข้าไปลุยแล้วนะ โอ้ ถ้าเขาปล่อยเม็ดเมื่อไหร่เนี่ยโคนเขาขาดเนี่ยโดนลุกตานี้ ลุกตานี้โคนขาด ผมว่า position เนี้ยผมโอเคแล้วนะ ผมโอเคในทุกจุดละ ถ้าผมได้ยืนประมาณนี้นะ ยืนเซตทรงประมาณเนี้ย ผมโอเคในทุกจุดละ ที่เหลือเดี๋ยวเราจะเข้าไปบทขยี้นะ เราก็ถ้าเราไม่มั่นใจว่าเราจะรับกองเรือกองยานเขาได้ เราก็ต่อทิ้งให้หมดนะ ตามสไตล์นะ ตามสไตล์ผม มีปัญหาก็ต่อทิ้งนะ เนี่ยต่อให้หมด เอาต่อไปกินโลด เอากิน เนี่ยเล่นหมากบกสู้กันละ หมากบกก็คือไม่มีเรือ <laughs> ไม่มีเรือสู้กัน ไม่เป็นไร ผมก็เดินได้ เดินได้ เดินได้ เล่นหมากบกสู้กันครับ พลาดเมื่อไหร่นะมึง <laughs> บันเดอร์เมื่อไหร่นะ เสร็จผมแน่นอน เดินไปยั่วลุกนะ ผมขอดูความตั้งใจที่เขาหน่อยว่าเขาแน่วแน่แค่ไหน ดูเขาแน่วแน่ป่ะ ลองยั่วๆดูก่อนนะ ยั่วกิเลสตัณหาเขาหน่อย โอเค เขาแสดงเขาแน่วแน่ แล้วถอย <laughs> เอาก็แน่วแน่ไง ก็รู้แล้วเขาแน่วแน่ ก็ถอยไม่มีอะไรครับ อยากรู้เฉยๆว่าแน่วแน่หรือเปล่า โอเค แต่ว่าสิ่งที่ผมจะเดินจริงก็คือตานี้ต่างหาก ก็คือจะ ไม่ให้เขาแบบไปเดินนู่นเดินนี่ เราก็ถอยนะ นี่ถอย สเต็ปจุกนะ เดินแล้วถอย เพราะอะไรฮะ เพราะเดี๋ยวเราจะวนมาตานี้ คือมันเป็นแผนมันผมแบบเซตแผนไว้หมดแล้ว มันเป็นเทคนิคนะครับ การวน แหม มัน ยังวนได้ไม่เท่าไหร่เลยมาเขากลับมาอีกแล้ว โอ้ น่ารำคาญไหมนี่ <laughs> น่ารำคาญนี่ อันนี้แต้มหมากอีกฝ่ายเนี่ยออกแนวน่ารำคาญนะครับ <laughs> เราอาจจะขึ้นขุนดีกว่า ผมว่าแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนกระบวนท่าใหม่ ขึ้นม้าตานี้ม้าไปตัดเม็ดได้ไหมเนี่ย โหดูเขาเดินเล่นเหมือนกันว่ะ คือเขาก็ไม่เอาอะไรเหมือนกันว่ะทุกคน <laughs> อีกฝ่ายไม่เอาอะไรวะ กิน เขาควรกิน ไม่ได้ เรามาตานี้ เราลุก แล้วเรากินโคน ก็ไม่ดี เลื้อยไปตานี้ เขาจะกิน2ปังปังปังเสร็จ หมากมันต้องวนนะเนี่ยต้องวนดูเชิงนะ AI บอกเท่ากัน 0-0 นะรูปเนี้ยวนไปวนมา ลักษณะรูปทรงลักษณะเนี่ยนะ ถามว่าเชื่อไหมผมไม่เชื่อนะ 0-0 แบบใด ผมอยากเดินวัดใจไปเลยอยากรู้ว่าจะเอาโคนกิน2หรือเปล่ามันจะได้จบไปมา ใช่ไหม ถ้าไม่เอาโคนกิน2ก็จะได้เดี๋ยวเราจะได้ไปต่อเราจะได้เซตทรงไปต่อเราจะเซตยังไงใช่ไหม เนี่ยเราจะย่ำเข้าไปอย่างนี้หรือย่ำเข้าไปยังไงเวลาก็เหลือน้อย เวลาก็เหลือน้อยน้อยอีก จะวนมากินเบี้ยผมอีกแล้วดู จะเอาให้ได้นะอีกฝ่ายหนึ่ง เหมือนเหงาอะ <chuckles> เหมือนแกเหงาอะ จะเอาให้ได้นะเนี่ยเดี๋ยววนมาจะมาล่อเบี้ยผมอีกละ แต่รอบนี้ไม่เหมือนกันละเดี๋ยวผมวนม้าตานี้เนี่ยซื้อตัวระยะไกลวิ่งข้ามทวีปมาละ มารอบนี้มันไม่เหมือนรอบที่แล้วแล้วพ่อหนุ่ม มันไม่เหมือนกัน ซื้อตัวข้ามทวีปมาแล้วครับเพื่อนๆเขามาต่อม้าเหรอ ต่อก็ต่อไปดิ <laughs> ไม่มีอะไรครับ ผมยังไงก็ได้ครับพี่ ต่อโคนเขาดีไหม ต่อโคนแล้วครับเผื่อว่าเราอาจจะได้เอาม้าไปยุก แล้วโคนเขาจะหลุดหรือว่าเบี้ยเขาจะขาด หรือถ้าเกิดเพราะดีถ้าเขาเอาโคนกินเราก็จะได้เบี้ยหงายใช่ไหมครับ อีกฝ่ายหลุดเลยเหรอ หรือว่าเราหลุดวะ ไม่รู้ว่าใครหลุดนะเพื่อนๆ มันอาจจะเป็นเน็ตบ้านผมก็ได้นะ กำลังรีโหลดข้อมูล <laughs> อย่าโหลดนานนะตาใครเนี่ย เอาไปผมเดินไม่ได้ ต้องโหลดใหม่ใช่ไหมเนี่ย โอ้กินได้อยู่เว้ย มันก็เหมือนเราจะได้เปรียบนิดนิดนะครับเนี่ยเหมือนเราจะได้เปรียบนิดๆตามความรู้สึกนะตามเซนส์ ยุกโหย่ำเข้าไป ถอยลงมาก็ จริงก็เดินได้นะ อ๋อเราจะต้องวนไปกินตรงนี้อ๋อโอเคผมเห็นลู่ทางแล้วผมเห็น <chuckles> ลู่แล้ว เราเดินผิดเว้ยทุกคนเราต้องมาตานี้นี่วนอย่างนี้ แล้วก็ย่อเบี้ยมาย่อเบี้ยมาอย่างนี้แล้วมากินอันนี้ก็ finish end จบ ผมได้แล้ว โหจังหวะหาแบบรูปจบนี่หายากมากเลยครับ <chuckles> ต้องเค้น โอ้โหมันเป็นอย่างนี้นี่เองฝ่ายตรงข้ามไม่น่าจะรับอยู่แล้วนะผมว่า จบแล้วเกาะเขาแตกแล้ว จริงๆมันอาจจะมีวิธีที่มันง่ายกว่านี้ก็ได้เพื่อนลองคอมเมนต์ดูแล้วกันนะผมเพราะผมมองไม่เห็นเนี่ยผมเห็นแค่เนี้ยผมดูแล้วมัน ดูแล้วมัน simple สุดแล้ว เนี่ย ดูแล้ว simple สุดแล้ว ไม่รู้ไม่งั้นจะชนะยังไง <chuckles> เรือก็ไม่มี ต้องระแวงเขามาตัดตรงกลางเลยเนี่ยตัดตรงกลางเสร็จก็ไม่ต้องทำอะไรกันแล้วทุกคน ต้องระแวงหลายเรื่อง ตอนนี้เวลาก็พอๆแล้ว ดมยาไปด้วย นี่ผมรอเดินแล้วเนี่ยรอเดินแล้ว <laughs> ผมรอเนี่ย รอจริงจังแล้วเนี่ย จริงๆก่อนจะเดินม้าตัวนี้มันจะต้องผลักเบี้ยแล้วก็วนมาลงก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเขาแบบยกม้ามาตานี้นะเขินเลยเห็นไหมเห็นอีกฝ่ายมันเห็นไหม <chuckles> อีกฝ่ายมันเห็น <laughs> อาจารย์หลบ อ๋อแต่ด้วยความที่เขาไม่มีตัวเดินจริงๆอะนะหมดตัวจะเดินนะ กิน กิน ถ้าผมเดินทะเลอะทะเลอะเข้าไปนี่จะตายไหมเนี่ยไม่น่าตายนะแต่ว่ามันเราก็ไปอย่าไปอยากรู้เลย <chuckles> บางอย่าง อย่าไปลองมาก เขาจะเข้ามาลุกแล้ว ถ้าจะเดินแบบผู้ดีผู้ดีนะแบบกันหน่อยนะก็เดินงี้เลย ทิ้งม้าเลย สวยงามตามท้องเรื่อง สวย ก็ม้าเขาจะกันตรงนี้พอดีแล้วก็จะจับโจมตีตรงนี้ด้วยคือไอ้เบี้ยริมเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปเคลียร์ทีหลังได้เดี๋ยวใกล้ๆจบเกมเรารู้สึกไม่สบายใจว่าเรายังไม่ได้กินเบี้ยริมเดี๋ยวเราไปกินได้ไม่เป็นไร มาตานี้ เราก็ขึ้นขุนก่อนไหมครับขึ้นขุนก่อนดีกว่าเนาะ ถ้าเขายกม้ามาจับเบี้ยเราก็กินลุกหวดม้าฟรี เน้นๆนะ finish จบแบบ NN finish N แบบสวยๆว่าแล้ว โอ้ เกือบไปทุกคน <laughs> สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับเนี่ยก็อันนี้จะเป็นรูปทรงของเล่มที่1นะเล่มที่1ที่ เราใช้กันในคลิปนี้นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้เหมือนในตำรับตำรา 100% แต่มันคือการประยุกต์แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะประยุกต์ได้แบบนี้ก็ซื้อทั้ง2เล่มไปอ่าน จะดีที่สุดนะครับก็แนะนำได้ใครสนใจก็ดูลิงก์ด้านใต้คลิปได้เลยนะครับ